มงคลสูตรตอนที่สามสิบสาม
วันนี้จะได้พูดถึงมงคลข้อที่ว่าการให้ทานเป็นมงคลอันสูงสุดต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราพูดถึงประวัติของท่านพระมหากัสสปะ แล้วก็ท่านพระเจ้าอโศก ผู้ที่มีอุปการะต่อพระพุทธศาสนา ชื่อว่าได้เป็นผู้มีอุปการะต่อพวกเราท่านทั้งหลายที่เคารพนับถือพระพุทธศาสนาและก็ได้รับมรดกสืบทอดมาเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ให้สืบทอดมาถึงเราท่านทั้งหลายก็เพราะว่าท่านได้ทำสิ่งที่เป็นมงคลคือถวายทาน ทั้งพร้อมด้วยทั้ง ไทยธรรม ที่บริสุทธิ์ทั้งเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วก็ได้บุคคลผู้รับที่บริสุทธิ์ วันนี้จะพูดถึงทานอีกสองประเภทคืออภัยทาน และธรรมทาน โดยความเป็นจริงแล้วอภัยทานและธรรมทานนั้นรวมกันก็เป็นธรรมทานนั่นแหละ อภัยทานที่เป็นธรรมทานเพราะอะไรก็เพราะว่า เราได้ศึกษาธรรมได้เข้าใจธรรม ได้ รู้เหตุรู้ผล ผิดชอบชั่วดี เราจึงสามารถที่จะให้อภัยกับบุคคลอื่นได้ ในการที่เราให้อภัยกับบุคคลอื่นได้นั้น เพราะอะไรก็เพราะว่า จิตประกอบด้วย อโทสะ เจตสิก อโทสะเจตสิกนั้นก็คือความเมตตาปรารถนาบุคคลอื่นให้เป็นสุข ฉะนั้นเมื่อเราได้รับผลที่ไม่ดีอาจจะเป็นวาจาที่ไม่สุภาพ เราได้ฟังพระธรรมว่าสิ่งที่ปรากฏทางหูคือเสียงนั้น ก็เป็นแค่ผลของอกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้ปรากฏขึ้นแล้ว โสตวิญญาณรับรู้เสียงทางหูแล้วก็ดับไป ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป บุคคลที่ พูดที่ไม่ดี คือวจีทุจริต อาจจะเป็นโกหกหรือพูด คำหยาบหรือพูดคำยุยงให้แตกกันหรือพูดคำที่เหลวไหลไร้สาระกับเรานั้น เราก็ควรจะต้องพิจารณาถึงว่า เป็นแค่วิบากที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ไม่กลับมาอีก ถ้าหากสงสัยว่าถ้าเขาพูดใหม่ล่ะพูดใหม่ก็เป็นขณะใหม่แล้วก็ดับไปอีกเหมือนกันเช่นเดียวกัน แต่เราควรที่จะ พิจารณาถึงบุคคลนั้นว่าเขาเป็นบุคคลที่น่าสงสาร เพราะไฟคือโทสะ หรือโลภะ แล้วก็มีโมหะเป็นมูลผสมอยู่นั้น เกิดขึ้น เขาจึงได้แสดงสิ่งที่ไม่ดีนั้นได้ล่วงเกินเรา บุคคลเช่นนั้นก็คือถูกไฟคือกิเลสเผาจิตให้เศร้าหมองให้เดือดร้อนอยู่แล้ว จึงเป็นบุคคลที่น่าสงสารเหมือนกับคนป่วยที่เขาแสดงอาการออกมา เป็นอาการของโรคที่เขาควบคุมไม่ได้ไม่รู้จักโทษของสิ่งเหล่านั้น ว่า มันเป็นสิ่งที่สะสมอยู่ภายในแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นบุคคลที่น่าสงสารทั้งในปัจจุบันด้วยแล้วก็ในอนาคตโลกหน้าเขาต้องไปสู่อบายด้วยอกุศลจิตที่เกิดขึ้นก่อนตายก็ อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้ว เมื่อจิตตายเกิดขึ้นที่เรียกว่าจุติจิตเกิดขึ้นดับไปปฏิสนธิจิตที่เป็น วิบากคือผลของอกุศลนั้นก็จะทำให้ไปเกิดในอบายอาจจะเกิดเป็น สัตว์นรกหรืออาจจะเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายอันนี้ก็ แล้วแต่ประเภทของอกุศลกรรมที่เขาได้กระทำหรือระลึกถึงก่อนที่เขาจะตายนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะเกิด เมตตา กับบุคคลนั้นได้ แล้วก็ให้อภัยได้ หรือถ้าหากว่าคิดแล้วก็ ให้อภัยไม่ได้จริงๆก็พิจารณาดูว่าเราก็คงเคย ผิดพลาดเคยล่วงเกินบุคคลอื่นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคนอื่น ล่วงเกินหรือทำผิดพลาดต่อเรานั้น ก็เป็นผลของอกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้ไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อไปเพราะว่าการเกิดขึ้นของเรานั้นในภพหนึ่งชาติหนึ่ง ที่สุดตายไปก็ต้องเกิดใหม่เมื่อยังมีกิเลสอยู่ก็เกิดใหม่แล้วก็ตายใหม่เกิดใหม่ก็ตายใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดกุศลกรรมอกุศลกรรม มีกรรมเป็นของของตนที่เราทำไว้นั่นแหละก็จะให้ผล อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้เข้าใจตามความเป็นจริง ก็สามารถที่จะให้อภัยได้ หรือ ถ้ายังให้อภัยไม่ได้ก็คิดซะว่า อ๋อในสิ่งที่บุคคลอื่นเขาแสดงออกมาให้เราเห็นทางกายทางวาจานั้น ก็เป็นการนำอกุศลที่เขามีอยู่คือโลภะโทสะหรือโมหะที่มีอยู่นั้นออกมาอวดเราหรือออกมาอวดคนอื่น ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสารก็น่าที่จะให้อภัย คราวนี้อภัยทานอีกอย่างหนึ่งก็คือการรักษาศีลห้าตามที่ได้กล่าวมาแล้ว การรักษาศีลห้านี่เป็นการให้ทานอย่างใหญ่หลวงเป็นมหาทานเหมือนกัน เราไม่ฆ่าสัตว์จิตเราเกิดขึ้นนั้นในขณะนั้นที่เราไม่ฆ่าเขาก็อาจจะเพราะด้วยความเมตตา หรือด้วยความกรุณาเมตตาก็คือปรารถนาให้เขาเป็นสุขหรือสัตว์เหล่านั้นเป็นสุขกรุณาก็คือปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์ เมื่อมีจิต ประกอบด้วยเมตตาหรือประกอบด้วยกรุณาอย่างนี้นี่เราก็จะ ไม่ฆ่าสัตว์ เพราะจิตเป็นกุศลทางกายทางวาจาก็เป็นกุศล การล่วงทุจริตทางกายก็จะไม่เกิดขึ้นก็ได้ชื่อว่าเป็นการให้ทานคือให้ชีวิตกับบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น และต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการลักทรัพย์การงดเว้น ภาษาบาลีท่านเรียกว่าวิรัตงดเว้น ไม่ล่วงทุจริต ด้วยการ คือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้ก็คือการขโมยสิ่งของคนอื่นนั้น ก็เป็นการให้ทานอีกเหมือนกันเป็นมหาทานอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความปลอดภัยแก่ ทรัพย์สินของบุคคลอื่น การไม่ประพฤติผิดในกามก็ได้ชื่อว่าเป็นการให้ทานแก่ของรักของบุคคลอื่นเราไม่ได้ล่วงเกินของที่รักของที่ เขาหวงแหน เป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง เหมือนกัน และการที่เราไม่พูดโกหกพูดคำสัตย์คำจริงก็เป็นการให้ทานก็คือ เป็นการให้ความเชื่อถือกับบุคคลอื่นเป็นการให้คำสัตย์คำจริงแก่บุคคลอื่น การที่เราไม่ดื่มสุรา ที่ทำให้มึนเมาแล้วก็ขาดสติพอขาดสติแล้วจะฆ่าสัตว์ก็ได้จะลักทรัพย์ก็ได้จะประพฤติผิดในกามก็ได้พูดโกหกก็ได้ เพราะว่าบุคคลที่ปราศจากสตินั้นย่อมทำอกุศลได้ ทุกประเภทแม้แต่จะทำร้ายหรือ ประทุษร้ายหรือ ฆ่าบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณก็อาจจะทำได้เพราะเพราะอะไรเพราะว่าขาดสติฉะนั้นการที่บุคคลไม่ดื่มน้ำเมาก็ได้ชื่อว่าเป็นการให้ทานทั้ง ให้ทานชีวิตแก่บุคคลอื่นสัตว์อื่น ทั้งให้ทาน ให้บุคคลอื่น โดยให้เขามีความมั่นคงในทรัพย์สินแล้วก็ทั้งให้ความปลอดภัยกับของรักสิ่งที่รักของบุคคลอื่นแล้วก็ทั้งให้คำสัตย์คำจริงแก่บุคคลอื่น อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็น อภัยทาน คราวนี้ธรรมทานธรรมทานก็คือ การที่ แสดงหรือการที่ เราศึกษา ธรรมะให้เข้าใจแล้ว ประพฤติปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติเนี่ยภาษาบาลีท่านใช้คำว่าปฏิปติ แปลว่าถึงเฉพาะ เราได้คบกับสัตบุรุษคือคบกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นก็คือพระธรรม และวินัย ที่ พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติไว้นั้นก่อนที่จะปรินิพพานพระองค์ทรงประทานโอวาทแก่พระอานนท์ว่า ในการล่วงไปแห่งเรานั้น ธรรมวินัยอันใดที่เรา ตรัสไว้ดีแล้วธรรมวินัยอันนั้นจักเป็น ศาสดาของพวกเธอแทนเรา ฉะนั้นการที่เราได้ฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือฟังธรรมะ ก็เหมือนกับคบกับสัพบุรุษสัพบุรุษผู้เป็นยอดของสัพบุรุษของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็คือพระพุทธเจ้า เมื่อ คบกับพระพุทธเจ้าคือได้ฟังพระธรรม และปฏิบัติตามวินัยคือ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ศีลห้าหรือศีลแปด ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม ที่ ผมได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าปฏิปติคือถึงเฉพาะก็คือเข้าใจในพระธรรมวินัยนั้น ที่เราได้ศึกษา แล้วก็ ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมคือเห็นโทษของอกุศล เกิดความรังเกียจที่จะกระทำบาปทำอกุศล เพราะว่าผลเกิดขึ้นนั้นก็จะสะสมที่จิตของผู้ที่ทำก็คือเรา แล้วก็จะสะสมที่จิตต่อเนื่องไปในขณะต่อๆไปสืบกันไปเรื่อยๆ อันนี้เมื่อเห็นโทษอย่างนี้นี่เกิดรังเกียจที่ท่านเรียกว่าหิริความรังเกียจบาปและโอตตัปปะตัวผลที่จะเกิดขึ้น กับผู้ที่กระทำก็คือเรานั่นแหละที่จะได้รับผลนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ ประพฤติธรรมตามสมควรแก่ธรรมคือเข้าใจถึงเฉพาะในส่วนที่เป็นคุณเป็นโทษอย่างนั้นแล้วก็งดเว้นโดยอัตโนมัติ เมื่อได้เข้าใจ พระธรรมแล้ว ก็แสดง ธรรมที่ได้เข้าใจนั้นเนี่ย แก่บุคคลอื่นเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นด้วยเพราะประโยชน์ตนเกิดขึ้นแล้ว เราได้รับประโยชน์นั้นแล้ว ก็ได้ช่วยเผยแพร่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย อันนี้ท่านพูดถึงว่าการให้ธรรมทานนั้นคือให้อย่างไร ก็คือให้ สิ่งที่เป็นอมตะคำว่าอมตะก็คือไม่ตาย ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงนั้นรวมลงในปัญญาคือความเข้าใจ สภาวะธรรม อย่างถูกต้องและเป็นจริงคือเข้าใจ นามรูป ที่ รูปกายของเรานี้คือรูปทั้งหมดนี้ และก็นามกายคือจิตกับเจตสิกที่เกิดแต่ละขณะนั้น ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเพราะเกิดแล้วก็ดับ สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วก็ไม่คงที่แปรเปลี่ยนไป สิ่งใดที่เกิดแล้วดับแล้ว แปรเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่เก่า ไม่มีตัวตนแล้ว ไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ฉะนั้นทั้งรูปกายก็ดีทั้งนามกายก็ดี เกิดดับอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เกิดดับแล้วจึงไม่ได้เป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ท่านเรียกว่าเป็นความจริง เป็นสิ่งที่มีจริง ความจริงและสิ่งที่มีจริงนี้ภาษาบาลีท่านเรียกว่าธรรมะ ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นจริงมีจริง อันนี้คือสภาวะแต่ละขณะที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ โดยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนี่ ทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นธรรมะ ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นธรรมะ และธรรมะทั้งปวงก็เป็นอนัตตา ฉะนั้น ร่างกายของเราซึ่งเป็นรูปกายก็เป็นธรรมะ ที่เป็นนามกาย คือจิตกับเจตสิกก็เป็นธรรมะ ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเลย เพราะอะไรเพราะว่า ทางรูปกายนามกายไม่ว่าจะเป็นของเราของคนอื่นที่เกิดมาในโลกนี้นั้นก็ย่อมเป็นอนัตตาคือเกิดดับ เกิดดับแล้วในขณะที่เกิดดับก็แปรเปลี่ยน ในขณะที่เกิดดับแปรเปลี่ยนแล้วก็ ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นั่นเป็น ความเข้าใจสภาวะธรรมที่เป็นจริง ที่เกิดขึ้นทุกขณะ คือเดี๋ยวนี้ ไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเพราะธรรมะปรากฏทุกขณะเลย ธรรมะมีอยู่ ตลอดเวลา เข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เป็นธรรมะไม่มีเรา แล้วก็เป็นอย่างนี้สำหรับ ผู้ที่เกิดมาในโลกนี้ทั้งหมดเลยหรือสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลย ที่เรียกว่าเป็นสังขารโลก คือโลกคือสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่ง ที่มีใจครองแล้วก็ส่วนที่ไม่มีใจครองก็ เกิดดับ คำว่าโลกโลกแปลว่าสิ่งที่ต้องแตกดับหรือเกิดดับ ฉะนั้นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดดับ การเกิดดับนั่นแหละคือสภาวะที่เป็นจริงแท้จริง แล้วก็เป็นธรรมะที่เป็นจริงจึงไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน นี่คืออมตะธรรม เมื่อเข้าใจแต่ละขณะ ว่าเป็นเช่นนี้ท่านเรียกว่าเป็นปัญญาคือความรอบรู้ แต่การที่เรายึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรานั้น เพราะไม่รู้ความเป็นจริงว่าแต่ละขณะเดี๋ยวนี้เนี่ยเกิดดับ แปรเปลี่ยน ว่างเปล่า ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา เป็นของที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยแต่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเจ้าของเพราะอะไรเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงที่เรียกว่าเป็นอวิชชาคือความไม่รู้นั่นแหละหรือโมหะเจตสิกนั่นแหละเกิดขึ้นครอบงำอยู่เราจึงยึดมั่นในสิ่งที่เป็นสมมุติทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นและแน่นหนาห่อหุ้มอยู่จนไม่รู้ตามความเป็นจริงไม่รู้เลยว่าแต่ละขณะนี้มีการเกิดดับทั้งเห็นทั้งได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด เกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ได้เห็นว่าเกิดดับแม้จะฟังว่าเกิดดับก็เพียงแต่ จำเท่านั้นคือรู้ด้วยสัญญาคือความจำ แต่ไม่ได้ประจักษ์แจ้งถ้าหากว่าประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงแล้ว ก็ นั่นแหละคือปัญญา รู้ตามความเป็นจริงก็ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้ให้หมดสิ้นไป เมื่อเข้าใจอย่างนี้ ก็เผยแพร่สิ่งที่ เรียกว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงประทานไว้ทรงแสดงไว้นี่แหละ ท่านเรียกว่าเป็นธรรมทาน หรืออีกอันหนึ่งท่านเรียกว่าเป็น อมตะธรรมคือธรรมที่ไม่ตายเพราะดับการยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จึง หลุดพ้นจาก โลภะโทสะและก็โมหะทั้งหลายทั้งปวง ได้ตามลำดับ อาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างหรือว่ามีท่านแสดงไว้ณที่แห่งใดบ้างหรือเปล่าครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมทานหรือว่าท่านจำแนก ธรรมทานว่าเป็นอย่างไรอย่างไรแล้วก็ได้รับอานิสงส์อย่างไร
ในอรรถกถา อิติวุตกะมีข้อความว่า พระธรรมกถึกบางรูปในศาสนานี้ จำแนกกรรมบท ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลว่า ธรรมะเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมะเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมะเหล่านี้มีโทษ ธรรมะเหล่านี้ไม่มีโทษ เหล่านี้วิญญูชนติเตียน เหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ เหล่านี้บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ ย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขดังนี้ ทำกรรมและวิบากแห่งกรรมให้ปรากฏราวกับแสดงโลกนี้และโลกหน้าโดยประจักษ์ยังผู้สดับให้กลับใจจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ให้ดำรงอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย แสดงธรรมนี้ชื่อว่าธรรมทาน แต่พระธรรมกถึกใดประกาศสัจจะทั้งหลายว่า ธรรมเหล่านี้พึงรู้ยิ่งธรรมเหล่านี้พึงกำหนดรู้เหล่านี้พึงละเหล่านี้พึงทำให้แจ้งเหล่านี้พึงเจริญดังนี้แสดงปฏิปติธรรมเพื่อบรรลุอมตะ นี้ชื่อธรรมทานที่ถึงความเป็นยอด ในบรรดาทานทั้งสองนั้น ธรรมทานที่พระธรรมกถึกนั้นแสดงนั่นเป็นยอดคือประเสริฐได้แก่สูงสุด จริงอยู่บุคคลอาศัยธรรมทานอันเป็นวิวัตตคามี คือมีปกติทำสัตว์ให้ถึงวิวัตตะย่อมพ้นจากความเสียหายทั้งปวง ย่อมล่วงวัฏทุกข์ทั้งสิ้น ก็ธรรมทานที่เป็นโลกิยะเป็นเหตุแห่งทานทั้งปวงเป็นบุญแห่งทรัพย์สมบัติทุกอย่าง แม้อภัยทานก็พึงเห็นว่า พระผู้มีพระภาคทรงสงเคราะห์ด้วยธรรมทาน ในทานทั้งสองนี้เหมือนกัน ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ท่านกล่าวว่า ก็การแสดงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้วอันเป็นเหตุสิ้นทุกข์ และนำสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพื่อความเป็นผู้ใคร่ประโยชน์แก่ชนเหล่าอื่นชื่อธรรมทาน จริงอยู่ธรรมทานจัดเป็นเลิศประเสริฐก็เพราะชำนะอมิสทานทั้งปวง เหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่ท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพจึงตรัสไว้ในตัณหาวรรคธรรมบทว่า ธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวง รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรม ย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง
อันนี้เราจะได้เห็นว่าการที่ให้ธรรมทานเนี่ยเป็นการให้ที่ชนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านกล่าวถึงว่าเป็นการให้ วิวัตตะวิวัตตะก็คือการไม่เวียนเกิดเวียนตายอีกภวัตตะก็เป็นการเวียนเกิดเวียนตาย ธรรมะเท่านั้นที่ เราศึกษาแล้วเข้าใจแล้วถึงเฉพาะแล้วก็ละคลายความไม่เข้าใจได้ตามที่ได้กล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ว่าธรรมะทั้งหมดนั้นรวมลงแล้วคือปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นขจัดอวิชชา อวิชชาเป็นเหตุทำให้เกิดในวัฏฏะส่วนปัญญาเป็นเหตุทำให้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายคือตัด วัฏฏะ อันนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด ส่วน การให้ทานนั้น แม้จะให้ประโยชน์สูงสุดทำให้ได้รับประโยชน์ในโลกนี้ในโลกหน้าแม้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หรือเกิดในเทวโลกหรือเกิดในมนุษยโลกผู้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม ก็ยังเป็นไปด้วยทุกข์คือการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุดอยู่นั่นเองแต่การให้ธรรมทานนั้นได้ชื่อว่า เป็นการให้อมตะคือการไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย อันนี้ในอรรถกถาธรรมบทท่านก็แสดงไว้ว่าก็แม้ถ้าบุคคลพึงถวายจีวรเช่นกับ ปลีกล้วยแด่พระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพคำว่าขีณาสพนี่ก็แปลว่าผู้ที่สิ้นอาสวะแล้วคือพระอรหันต์ ทั้งหลายทั้งปวงท่านนั่งติดกันในห้องจักรวาลตลอดจนถึงพรหมโลก การอนุโมทนาที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นกระทำด้วยคาถาสี่บาท ในสมาคมนั้นๆประเสริฐ เพราะทานนั้นหามีค่าถึงเที่ยวที่สิบหกแห่งคาถานั้นไม่ การแสดงก็ดีการบอกก็ดีการสดับก็ดีซึ่งธรรม เป็นการใหญ่อย่างนี้ อันหนึ่งบุคคลใด ให้ทำการฟังธรรมนั้นอานิสงส์เป็นอันมากย่อมมีแก่บุคคลนั้นอย่างแน่แท้ ธรรมทานที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นให้เป็นไปแล้วแม้ด้วยอำนาจอนุโมทนาโดยที่สุดด้วยพระคาถาสี่บาท ประเสริฐแม้กว่าทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยบิณฑบาตอันประณีตแล้วถวายแก่ภิกษุ มากมาย แม้กว่าเภสัชทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มแล้วด้วยเนยใสน้ำมันเป็นต้นและถวาย แม้กว่าเสนาสนะทานที่ทายกสร้างวิหารเช่นกับมหาวิหารและปราสาทเช่นกับโลหะปราสาทตั้งหลายแสนแล้วถวาย แม้กว่าการบริจาคที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐี ปารภวิหารและก็ธรรม คือถวายพระเชตวัน เพราะเหตุไรล่ะก็เพราะว่าชนทั้งหลายเมื่อจะทำบุญเห็นปานนั้นต่อฟังธรรมแล้วจึงทำได้ไม่ได้ฟังก็ไม่ทำก็ถ้าสัตว์เหล่านั้นไม่ได้พึงฟังธรรม ก็ไม่พึงถวายแม้ข้าวต้มสักกระบวยหนึ่ง แม้ข้าวสวยทัพพีหนึ่งเพราะเหตุนั้น ธรรมทานนั่นแหละจึงประเสริฐที่สุดกว่าทานทุกชนิด อีกอย่างหนึ่งเว้นพระพุทธเจ้าเว้นพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้ว แม้พระสาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นผู้ประกอบด้วยปัญญาซึ่งสามารถนับหยาดน้ำได้ในเมื่อฝนตกลงอยู่ตลอดกัปทั้งสิ้น ก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นได้ โดยธรรมดาโดยความสามารถของตน ต่อเมื่อฟังธรรมที่พระอัสสชิเถระเป็นต้นแสดงแล้ว จึงทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล และทำให้แจ้งซึ่งสาวกบารมีญาณ ด้วยพระธรรมเทศนาของพระศาสดาเพราะเหตุแม้นี้ ธรรมทานนั่นแหละจึงประเสริฐ พระศาสดาจึงได้ตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมทานก็คือ การให้ธรรม เป็นการ ชนะการให้ทุกชนิด อันหนึ่ง รสทุกชนิดมีรสเกิดแต่ลำต้นเป็นต้นโดยอุกฤษแม้รสแห่งสุธาโภชแห่งเทพยดาคืออาหารทิพย์ ย่อมเป็นปัจจัยแห่งการยังสัตว์ให้ตกไปในสังสารวัฏและก็เสวยทุกข์ ส่วนธรรมะ คือ โพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดประการก็ดี กล่าวคือโลกุตตรธรรมเก้ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็ดีนี่แหละประเสริฐกว่ารสทั้งปวง เหตุนั้น พระศาสดาจึงทรงตรัสว่า สัพพละสังธรรมละโสชินาติ รสแห่งพระธรรมชนะรสทั้งปวง ฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าการให้ธรรมทานนี้มีอานิสงส์มากมีผลมากและก็เป็นมงคลอย่างสูงสุดตามที่กล่าวมาแล้ว